Just you and I, you and I, you and I, you and I.
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมคนเดิม ARK Channel วันนี้เราจะมา เล่นเกิร์ฟเล่นเซิร์ฟ เล่นมินิเกม Sky War เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แค่เปลี่ยนแปลงคือ skin อะไร เฮ้ยเนาะ ฟักแม่ อุ้ย มีเพื่อนแล้ว เย้ มีเพื่อนสักที part นี้ โอ้ แต่ว่าคนนี้กดมาพร้อมเราอะสิ skin ใหม่ข้าวโพด ทีวีข้าวโพดทีวี แอดเอวีจัง เอาออกไปแล้ว ไม่นะเพื่อน นายทิ้งเราไปไหม นายทิ้งเราทำไม อ่ะ สวัสดีคนไทยก่อน สวัสดีครับ เยี่ยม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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันดึกมากเลยนะเนี่ย ทุกคนอาจจะนอนแล้วนะ ผมจะลงคลิปพรุ่งนี้เช้า ผมแค่อัดวันนี้ แต่ผมลงคลิปวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันอะไร เดี๋ยวดูก่อน วันพรุ่งนี้วันที่27แล้วเราลงก่อนเพื่อน เวย ใครได้ดูคลิปวีเว็บซ่าเกมเมอร์มั่ง เปิดตัวมาเจอของเพชรเลย อุ้ยตายแน่ แต่ว่าเราบุกฐานอื่นก่อน ฐานนั้นเลย ฐานนั้นไม่มีคนอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวตกตาย ย่อๆ เราต้องฝึกต่อให้เร็วขึ้น จะได้ ไม่ถูกตุ๋ยตูด ได้พวกขี้เศร้า เดี๋ยวเอาอาวุธไว้ วันนี้จะรอดไหมเนี่ย ดูหลังด้วย เดี๋ยวคนมา โอเค มีคนอยู่ใช่ไหม อ๋อ มีคนอยู่ก็ดีละ โอ้ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล บอยเอาไม่เอา เติมสนิทเติมละ ไปไป ลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง ไป ชุดเกราะมีแล้ว ขาดอะไรดูสิ ขาดหมวก ได้กางเกง เด็กกางเกงก็ยังดี โอ้ย น้องเอ้ย น้องลูก เอ้ย เด็กที่บ้านบางคนอาจจะร้องเพลงเก่งกว่าคนที่โตแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม ร้องไห้ ตายซะ ตายซะ โอ้ ดาบเพชรเดมอ ดาบเพชรบอนะ อุ้ย ขอร้อง กด 20% ไม่เอาไว้ชีวิตมันเลย ยอมตายวะ โอเค เอาอีกทีแล้วกัน โอ้ย บั๊ก บั๊ก โอ้ย เนาะ โอเค เอาไว้แค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย